สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2516 ครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่บัณฑิตดีเด่น ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี พี่พิชากรประสิทธิ์ สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับ ครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับประวัติและก็ผลงานของพี่สักเล็กน้อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิชากรประสิทธิ์ จบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพ รับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านท่ามะเดื่อ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ อดีตเคยได้รับตำแหน่งนายกองค์การบริหารกิจกรรมนักศึกษาภาคปกติ ปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ครับ
ครับ เรามาพูดถึงตอนที่พี่เรียนกันดีกว่าครับ พี่มีการแบ่งเวลาเรียนกับเวลากิจกรรมอย่างไรครับ
อันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า การที่เราก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับ การเรียนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่จริงๆ แล้วเราไม่สามารถโฟกัสการเรียนได้เพียงเรื่องเดียว เราต้องมีการทำกิจกรรมควบคู่กันไปด้วย การเรียนนะครับ เวลาที่พี่เรียนพี่ก็ตั้งใจมุ่งมั่น มีทัศนคติที่ดี เพราะว่าพ่อแม่พี่เคยบอกไว้ว่า ถ้าเราเป็นคนไม่เก่ง เราต้องขยันอ่านหนังสือ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับ ที่ทำให้คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้ ส่วนเรื่องการทำกิจกรรมในมหาลัยนะครับ เราต้องมีการวางแผนและการประชุมที่ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ การประชุมนะครับก็มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการประชุมกับทีมองค์การบริหารกิจกรรมนักศึกษา การประชุมกับคณะต่างๆ และการประชุมก่อนการเริ่มงาน และอีกหนึ่งอย่างการประชุมที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการประชุมหลังเลิกงาน เพราะเราจะรู้ข้อดีข้อเสียข้อที่ควรแก้ไข เพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับการทำงานในครั้งถัดไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนและการทำกิจกรรม เราควรที่จะมีการวางแผนและการจัดสรรเวลาให้ออกมาดีที่สุด ขอบคุณครับ
ครับ ถือว่าเป็นการวางแผนแล้วก็ได้รับทัศนคติที่ดีจากทางครอบครัวนะครับ ครับ แล้วพี่มีความตั้งใจทำงานเพื่อสังคม โดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างครับ
เวลาที่ทำงานเพื่อสังคมนะครับ เราต้องมีความมุ่งมั่นและเต็มที่กับการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้ออกมาดีที่สุดครับ
ครับ เรามาพูดถึงความรู้สึกของพี่ดีกว่าครับ ว่าพี่รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้รับเกียรติเป็นบัณฑิตดีเด่นในครั้งนี้ครับ
ครับรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับเกียรติเป็น บัณฑิตดีเด่นในครั้งนี้ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้วครับ
ครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยได้ภูมิใจในตัวพี่มากๆเลยครับครับอย่างสุดท้ายนี้อยากให้พี่กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน กว่าที่ทุกท่านจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็ผ่านอุปสรรคและปัญหามากมาย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน และอยากจะฝากถึงน้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก สักวันหนึ่งน้องๆก็จะประสบความสำเร็จเหมือนพวกพี่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พิชชากรประสิทธิ์นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ